มันจะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่คิตาโน่เกือบจะต่อยผู้หญิง คือเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อตอนที่เรียวโกะกำลังคิดจะไปต่อสู้กับคิตาโน่ เธอมั่นใจเป็นอย่างมากว่าไอ้หมอนี่ดูยังไงก็ไม่เก่งแน่ๆ ถึงแม้ว่าหน้าจะโหดเหมือนกับปีศาจแต่ตัวก็ผอมแห้งแรงน้อยขนาดนั้น แต่ในระหว่างที่เธอกำลังคิดแผนอยู่ในใจ คิตาโน่ก็ดันเดินผ่านมาแบบพอดิบพอดี แล้วอยู่ดีๆ เขาก็ง้างหมัดซัดเข้ามาตรงที่หน้าเรียวโกะแต่ก็ไม่โดน ทุกอย่างมาดูเหมือนว่าคิตาโน่รับรู้ได้เลยว่าเธอกำลังจะมาท้าสู้กับเขา จนเรียวโกะคิดว่าเขามีพลังแฝง เพื่อนๆของเรียวโกะก็ช็อกไม่ต่างกัน เธอเองก็ได้แต่ยืนงง คิดว่าผู้ชายคนนี้รู้ถึงความตั้งใจของเธอได้ยังไง แต่แล้วคิตาโน่ก็กลับไม่ต่อย เขาเดินผ่านเธอไปแบบเฉยๆ พร้อมกับกำหมัดไว้แน่น จนมาหยุดตรงหน้าต่างที่ทาเคฮิสะกำลังยืนอยู่ เขาบอกให้ทาเคฮิสะเปิดหน้าต่างให้หน่อย แล้วเขาก็ยื่นมือออกไปนอกหน้าต่าง ก่อนที่จะค่อยๆ แบมือออกอย่างช้าๆ ในมือของเขานั้นคือผึ้งตัวน้อยตัวหนึ่งที่เขาคว้าเอาไว้ได้ตอนที่เดินสวนกับเรียวโกะ แท้ที่จริงแล้วเขาไม่ได้อยากจะชกกับใคร เขาแค่พยายามจะช่วยเรียวโกะจากผึ้งที่บินอยู่ใกล้ๆเธอแค่นั้นเอง แต่ก็นะเรียวโกะกับเพื่อนๆเข้าใจผิดกันไปหมดเรียบร้อยแล้ว